สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ TAR Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพั้นแมนและในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประวัติของบาสนั่นเองครับก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบาสเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งของสมาคมฮีโร่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วและถูกขนานนามว่าเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้ของสมาคมฮีโร่สถานะของบาสณตอนนี้ยังคงเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่1สังกัดสมาคมฮีโร่บาสมีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่าบูถึงแม้ว่าบาสจะเป็นคนสำคัญมากๆของสมาคมฮีโร่แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครที่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของบาสและมีเพียงเจ้าหน้าที่ของสมาคมฮีโร่ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่สามารถติดต่อสื่อสารกับบาสได้ลักษณะภายนอกของบาสบาสเป็นผู้ชายที่มีกล้ามกำยำมากๆเลยครับเขามีผมสีดำและสวมชุดซุปเปอร์ฮีโร่พร้อมกับมีผ้าคลุมอยู่ที่ไหล่ในตัวของ comic ของอาจารย์วันนั้นทางด้านหน้าของชุดสูทจะมีซิปเอาไว้รูดและเวลาที่บาสใส่ก็จะดูน่าเกรงขามขึ้นไปอีกบุคลิกภาพของบาสนั้นในตัวของ comic ก็ยังไม่มีปรากฏขึ้นมาครับว่าบาสเป็นคนอย่างไรนิสัยอย่างไรณตอนนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับผมยังไม่มีข้อมูลในส่วนของตัวบุคลิกภาพของบาสที่แน่ชัดครับแต่ก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับตัวของบาสในช่วงที่บาสได้มาช่วยทัตสึมากินั่นเองทัตสึมากิได้ถามบาสไปว่าเขาคือใครบาสได้ตอบทัตสึมากิไปว่าเขามีงานอดิเรกเป็นฮีโร่และหลังจากนั้นเขาก็ได้ช่วยเหลือทัตสึมากิด้วยการต่อยมนุษย์ประหลาดตัวนั้นมนุษย์ประหลาดที่กำลังจะมาทำร้ายทัตสึมากิไปหนึ่งหมัดและมันก็สิ้นใจไปครับเมื่อจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้แล้วบาสสัมผัสถึงพลังของทัตสึมากิและรู้ได้ทันทีว่าทัตสึมากิสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ได้บาสได้ให้คำแนะนำกับทัตสึมากิไปว่าทัตสึมากินั้นควรจะใช้พลังที่เธอมีช่วยเหลือตัวเธอเองแทนที่จะคาดหวังให้คนอื่นมาช่วยเหลือเธอและอีกหนึ่งบุคลิกสำคัญของบาสนั่นก็คือเป็นคนที่รักความยุติธรรมพดุงความยุติธรรมเอาไว้อย่างมั่นคงบาสไม่ใช่เพียงจะจัดการกับมนุษย์ประหลาดที่ชั่วร้ายเท่านั้นหากคนคนนั้นหรือกลุ่มคนที่มีความชั่วร้ายบาสก็จะไปจัดการโดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นมนุษย์หรือมนุษย์ประหลาดนั่นเองครับ ยกตัวอย่างการบุกเข้าไปโจมตีหมู่บ้านนินจาของบาสหมู่บ้านนักฆ่าที่บาสคิดว่าเป็นอันตรายต่อผู้คนบริสุทธิ์นั่นเองครับบาสเข้าไปจัดการคนที่อยู่ในหมู่บ้านนินจาไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ที่บาสคิดว่าจะเป็นอันตรายต่อผู้คนในอนาคตบาสจัดการฆ่าทั้งหมดเรียกว่าล้างบางเลยทีเดียวและเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือการต่อสู้และประจันหน้ากันระหว่างบาสและท่านผู้นั้นเพื่อผดุงคำว่าความยุติธรรมต่อให้เป็นมนุษย์ด้วยกันบาสก็ไร้ความปราณีครับในด้านความสามารถและพลังของบาสณตอนนี้ยังเป็นปริศนาเอามากๆแต่ด้วยความที่บาสเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ทรงพลังที่สุดของสมาคมฮีโร่เมื่อเทียบกับเหล่าฮีโร่ทั้งหมดที่มีอยู่ในสมาคมฮีโร่บาสน่าจะมีพลังมากที่สุดในสมาคมฮีโร่ด้วยซ้ำไปเชื่อได้เลยว่าบาสน่าจะทรงพลังและมีแสงยานุภาพมากที่สุดในสมาคมฮีโร่ณตอนนี้ครั้งหนึ่งฟุบุกิที่รักของผมนั้นได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับบาสให้กับไซตามะได้ฟังฟุบุกิได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับบาสว่าบาสนั้นได้นั่งอยู่จุดสูงสุดแห่งโลกของฮีโร่จะพูดไปแล้วพลังของบาสนั้นก็ทรงพลังไม่ต่างจากคิงเลยคิงในที่นี้คือฮีโร่อันดับ 7 ครับฟุบุกินั้นได้หมายความว่าพลังของบาสมีพลังที่มหาศาลเทียบเท่ากับคิงนั่นเองพลังของคิงนั้นคนทั่วโลกของวันพันแมนนั้นรู้ดีครับว่าคิงทรงพลังมากน้อยแค่ไหนคิงเนี่ยเก่งถึงขนาดใช้พระจันทร์เป็นกระสอบทรายในการฝึกซ้อมนั่นเองครับกลายเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่นั่นเองนี่คือความเชื่อของประชาชนหรือเหล่าฮีโร่คนอื่นๆครับเข้าใจว่าพระจันทร์ที่กลายเป็นหลุมเป็นบ่อนั้นเกิดขึ้นจากความสามารถของคิงแต่ในโลกของความเป็นจริงในแฟนคลับอย่างพวกเรานั้นรู้ดีครับว่านี่คือหลุมที่ไซตามะกระโดดมาจากดวงจันทร์เพื่อกลับมาต่อสู้กับโบรอสที่โลกนั่นเองครับฟุบุกิยังมีความมั่นใจอีกว่าบาสอาจจะมีพลังมากกว่าคิงด้วยซ้ำและพลังจิตก็ไม่สามารถจัดการกับบาสได้และด้วยพลังที่ไร้ขีดจำกัดของบาสนั้นบาสอาจจะสามารถเอาชนะคลาส S ทุกคนที่เหลือในครั้งเดียวก็เป็นได้และอีกหนึ่งคนที่เห็นความสามารถของบาสความสามารถและพลังของบาสนั่นก็คือโซนิกความเร็วเสียงโซนิกได้พูดถึงพลังของบาสและประสิทธิภาพของบาสว่าเขาสามารถจัดการกับคนในหมู่บ้านนินจาได้อย่างราบคาบด้วยประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งบาสนั้นจัดการกับนินจาทั้งหมดที่อยู่ในหมู่บ้านรวมทั้งเด็กตัวเล็กๆด้วยและอีกคำเล่าขานจากกลุ่มนินจาสวงสวรรค์นั่นก็คือกลุ่มนินจาที่รอดชีวิตจากการโจมตีของบาสได้พูดถึงความสามารถของบาสในระหว่างที่ต่อสู้กับท่านผู้นั้นสุดท้ายบาสสามารถเอาชนะท่านผู้นั้นจนทำให้ท่านผู้นั้นนั้นหลับหรือสลบไปถึง15 ปีเลยทีเดียวตายเถอะถ้าหลับนานขนาดนั้น สรุปแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับบาสทั้งหมดนั้นมาจากคำเล่าขานทั้งนั้นเลย ตอนนี้ผมจะมาเรียงไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆครับว่าบาสโผล่มาตอนไหนและมาทำอะไรจัดการกับใครไปบ้างเมื่อ 18 ปีที่แล้วบาสได้โผล่ออกมาจัดการกับมนุษย์ประหลาดเพื่อช่วยเหลือทัตสึมากิเอาไว้ได้ในตอนวัยเด็ก บาสนั้นสัมผัสถึงพลังของทัตสึมากิว่ามีความสามารถ บาสเลยได้ถามทัตสึมากิไปว่าทำไมถึงไม่ใช้พลังจิตของตัวเองในการช่วยเหลือตัวเธอเอง ทัตสึมากิก็ตอบบาสไปว่าพลังของเธอนั้นใช้ไม่ได้แล้ว แต่บาสก็ยังสัมผัสได้ว่าเธอนั้นโกหก บาสได้เตือนเธอว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเหลือเธอในครั้งต่อไป เมื่อ 16 ปีที่แล้วบาสได้ให้กำเนิดบลูลูกชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนของบาสนั่นเองกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักบลูนั้นมีความสำคัญนั่นก็คือเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนีโอฮีโร่ในปัจจุบันนี่เองครับ และบลูยังตั้งปณิธานไว้ว่าจะทรงพลังและมีความสามารถเทียบเท่ากับพ่อของเขา เมื่อ 15 ปีที่แล้วบาสได้เอาชนะท่านผู้นั้นผู้นำสูงสุดของหมู่บ้านนินจา นินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ บาสได้ต่อสู้กับท่านผู้นั้นและจัดการกับท่านผู้นั้นได้สำเร็จ ท่านผู้นั้นนอนสลบไปถึง 15 ปี เมื่อ 9 ปีที่แล้วบาสได้กลับมาที่หมู่บ้านนินจาอีกครั้งและสังหารทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนินจา ปิดฉากหมู่บ้านนินจาแบบถาวรนั่นเองครับ บาสฆ่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก บาสจัดการเรียบไม่ให้มีใครรอดชีวิต แต่ก็ยังมีคนสามารถรอดชีวิตได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มนินจาสวงสวรรค์และแฟลชประกายแสงรวมไปถึงโซนิกความเร็วเสียงนั่นเองครับที่เอาชีวิตรอดออกมาได้ และเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาบาสได้โผล่ออกมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเป็นครั้งล่าสุดในการต่อสู้กับตะขาบอาวุโส การต่อสู้ในครั้งนั้นตะขาบอาวุโสเกือบจะโดนบาสฆ่าแล้วครับ แต่ตะขาบอาวุโสก็หาหนทางหนีไปจากบาสได้ นั่นก็คือดำดินหนีไป บาสเกือบจะจบชีวิตตะขาบอาวุโสไปแล้ว ตะขาบอาวุโสนั้นไม่สามารถสู้บาสได้เลยครับจำเป็นจะต้องหนีแบบหัวซุกหัวซุน และหลังจากนั้นตะขาบอาวุโสนั้นก็กลับมาล้างแค้นอีกครั้งครับ แต่ก็ดันซวยมาเจอตัวบัคเสียก่อนครับ เลยโดนหมัดของไซตามะแบบจริงจังและทำให้ตะขาบอาวุโสนั้นหมดทางหนีอีกครั้งครับ เรียกว่าจบชีวิตเลยครับผม นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวที่เกี่ยวกับบาสนั่นเองครับ ยังคงเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดตามคำล่ำลือ และยังเป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งของสมาคมฮีโร่อยู่ครับ แต่ว่ากันแล้วเขาก็คือตัวที่เป็นปริศนามากๆเลย เราอยากรู้พลังของบาสมากๆเลยว่าบาสเนี่ยจะมีพลังใกล้เคียงคิง อันนี้ผมพูดเล่นครับ บาสจะมีพลังใกล้เคียงกับไซตามะจริงหรือเปล่า หลายๆ คนมีความเชื่อแบบนั้นครับบาสเป็นตัวปริศนา บางคนก็เชื่อว่าบาสเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ตอนนี้เรายังหาคำตอบไม่ได้ครับ แต่ครั้งล่าสุดที่เราเจอบาสใกล้ที่สุดนั่นก็คือ 2 ปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีหนึ่งประเด็นที่บาสชอบพูดครับ นั่นก็คือบาสมีงานอดิเรกเป็นฮีโร่แสดงว่าบาสมีงานหลักอยู่แล้วครับ งานหลักของบาสเป็นอะไรนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับว่างานหลักของบาสทำอะไรกันแน่ มีอาชีพอะไร นอกจากการเป็นฮีโร่ครับ วันนี้ถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บางครั้งบางคราวมันก็ต้องการกำลังใจครับ และอย่าลืมพูดคุยกันนะ วันนี้ยาวหน่อยครับ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้ดีกว่า วันนี้รักทุกคนรักมากๆ และในวันนี้ก็สวัสดีครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร คลิปต่อไปจะเป็นฮีโร่คนไหน ก็อย่าลืมติดตามพูดคุยกันด้วยนะครับ หรืออาจจะขอว่าอยากให้ทำฮีโร่คนไหนก่อน ก็อย่าลืมพูดคุยกันนะครับ บอกผมไว้ด้วยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าเพื่อนๆอยากรู้จากตัวละครตัวไหนเพิ่มขึ้น อยากรู้จักตัวละครตัวไหนก่อนหลังนั่นเองครับ รักจริงๆ รักทุกคนครับ วันนี้เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้เลยดีกว่า สวัสดีครับ